เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมมีข่าวดีนะครับธนาคารแห่งประเทศไทยได้ออก สี่ มาตรการเพื่อเป็นการช่วยเหลือลูกหนี้รายย่อยที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ในระยะที่สองนะครับมีทั้งการจ่ายขั้นต่ำลดดอกเบี้ยการเพิ่มวงเงินการปรับปรุงโครงสร้างหนี้เพื่อช่วยคนไทยฝ่าวิกฤตนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูรายละเอียดในเรื่องนี้นะครับ สำหรับในเรื่องนี้เนี่ยมาตรการต่างๆนะครับธนาคารแห่งประเทศไทย ที่ได้ออกไปก่อนหน้านี้เนี่ยกำลังจะทยอยครบกำหนดซึ่งธนาคารแห่งประเทศไทยได้หารือกับผู้ให้บริการทางการเงินนะครับก็ประกอบไปด้วยสถาบันการเงินสถาบันการเงินเฉพาะกิจสมาคมและชมรมผู้ให้บริการทางการเงินรวมเก้าแห่งออกมาตรการเพิ่มระยะที่สองเพื่อช่วยเหลือลูกหนี้รายย่อยโดยมีสาระสำคัญดังนี้นะครับ หนึ่ง การปรับลดเพดานดอกเบี้ยเป็นการทั่วไปร้อยละ สองถึงสี่ ต่อปีนะครับสำหรับบัตรเครดิตและสินเชื่อส่วนบุคคลภายใต้การกำกับซึ่งจะมีผลตั้งแต่ หนึ่ง สิงหาคม หกสาม เป็นต้นไปก็ได้แก่ หนึ่งจุดหนึ่ง บัตรเครดิตนะครับดอกเบี้ยเดิมเนี่ยเขาคิดที่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับร้อยละ สิบแปด ก็จะลดลงเหลือร้อยละ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ หนึ่งจุดสอง ก็คือสินเชื่อบุคคลภายใต้การกำกับดูแลของธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ วงเงินหมุนเวียนเช่นบัตรกดเงินสดดอกเบี้ยเดิมเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับร้อยละ ยี่สิบแปด ก็จะลดลงเหลือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ในเรื่องของการผ่อนชำระค่างวดเนี่ยดอกเบี้ยเดิม ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีก็จะลดลงเหลือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี สินเชื่อจำนำทะเบียนรถดอกเบี้ยเดิม ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีก็จะลดลงเหลือ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับต่อมาในข้อสองนะครับ การเพิ่มวงเงินบัตรเครดิตและสินเชื่อส่วนบุคคลภายใต้การกำกับประเภทวงเงินหมุนเวียนหรือที่ผ่อนชำระเป็นงวดสำหรับลูกหนี้ที่มีความจำเป็นต้องใช้วงเงินเพิ่มเติมและมีพฤติกรรมการชำระหนี้ที่ดีมาอย่างต่อเนื่องซึ่งมีรายได้เฉลี่ยต่ำกว่า สามหมื่น บาทให้ขยายวงเงินจากเดิมเนี่ย หนึ่งจุดห้า เท่าเป็น สอง เท่าของรายได้เฉลี่ยต่อเดือนเป็นการชั่วคราวนะครับ จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเริ่มมีผลเนี่ยตั้งแต่ หนึ่ง สิงหาคม สองพั พันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไปนะครับ ก็คือเป็นการเพิ่มวงเงินให้ในเรื่องของสินเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ต่อมาข้อสามเนี่ยมาตรการขั้นต่ำ เพิ่มเติมเพื่อช่วยเหลือลูกหนี้รายย่อยระยะที่สอง ตรงนี้จะมีผลตั้งแต่หนึ่งกรกฎาคมหกสามเนี่ยเป็นการขยายขอบเขตและระยะเวลาการให้ความช่วยเหลือแก่ลูกหนี้รายย่อยที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า และก็ไม่ได้เป็น เอ็น พี แอล ณ วันที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับโดยผู้ให้บริการทางการเงินเนี่ยต้องจัดให้มีทางเลือก ความช่วยเหลือขั้นต่ำให้ลูกหนี้ที่ได้รับผลกระทบได้เลือกตามประเภทสินเชื่อเช่น เลือกผ่อนชำระขั้นต่ำการเปลี่ยนสินเชื่อระยะสั้นเป็นระยะยาวหรือการลดค่างวดหรือการเลื่อนชำระค่างวดหรือเงินต้นเป็นต้นนะครับก็จะต้องเพิ่มทางเลือกในการช่วยเหลือให้กับลูกหนี้ด้วยนะครับนอกจากนี้เนี่ย กำหนดให้ผู้ให้บริการทางการเงินเนี่ยต้องอำนวยความสะดวกรวมทั้งให้ข้อมูลที่ครบถ้วนเพียงพอต่อการตัดสินใจของลูกหนี้เช่นเปรียบเทียบภาระหนี้เดิมและหนี้ใหม่ จำนวนหนี้และจำนวนเงินงวดที่เพิ่มขึ้นและดอกเบี้ยที่ลูกหนี้จะต้องจ่ายเพิ่มจากการขอเลื่อนการชำระหนี้ การช่วยเหลือตามมาตรการขั้นต่ำข้างต้นเนี่ยจะไม่ถือว่าเป็นการผิดนัดชำระหนี้จึงไม่สามารถเรียกเก็บเบี้ยปรับหรือค่าใช้จ่ายอื่นๆได้นะครับและในกรณีที่ลูกหนี้เนี่ยประสงค์จะชำระเงินก่อนกำหนดจะต้องไม่มีการคิดค่าเบี้ยปรับด้วยนะครับทั้งนี้เนี่ยลูกหนี้ที่ต้องการความช่วยเหลือสามารถแจ้งความประสงค์ผ่านช่องทางต่างๆของผู้ให้บริการทางการเงินของท่านได้เลยนะครับเช่นแอปพลิเคชันเว็บไซต์ call center หรือส่งข้อความ เอส เอ็ม เอส ได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมไปจนถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมหกสามนะครับท่านใดที่ ต้องการที่จะแจ้งความประสงค์เข้าร่วมมาตรการต่อมาในข้อสี่การปรับปรุงโครงสร้างหนี้นะครับ ให้ผู้ให้บริการทางการเงินเนี่ยต้องเร่งปรับปรุงโครงสร้างหนี้ให้แก่ลูกหนี้ โดยคำนึงถึงความสามารถในการชำระหนี้เพื่อช่วยบรรเทาภาระให้กับลูกหนี้เช่น โดยการขยายระยะเวลาชำระหนี้เปลี่ยนสินเชื่อระยะสั้นเป็นระยะยาวเลื่อนการชำระค่างวดลดดอกเบี้ยและกรณีลูกหนี้เนี่ยได้รับผลกระทบจนเป็น เอ็น พี แอล ก็ให้พิจารณาชะลอการยึดทรัพย์นะครับและนี่ก็คือในมาตรการระยะที่สองนะครับเป็นสี่มาตรการที่ธนาคารแห่งประเทศไทยหรือแบงก์ชาตินะครับได้ออกมาตรการตรงนี้เพื่อเป็นการช่วยเหลือลูกหนี้ในช่วงของโควิด สิบเก้า นะครับสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจจะเข้ามาตรการต่างๆในสี่มาตรการตรงนี้นะครับอยากจะขอความช่วยเหลือตรงนี้เนี่ยให้ท่านติดต่อกับสถาบันการเงินที่ท่านเป็นหนี้อยู่นะครับเพื่อที่จะขอสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ ลองดูนะครับว่าเราเนี่ยประสบปัญหาทางด้านใด และต้องการที่จะให้สถาบันการเงินเนี่ยช่วยเหลือในมาตรการใดๆนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านพอสมควร เดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสาร และเรียนรู้สาระดีๆกันในคลิปหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ